ตอนนี้เรากำลังตามหาบ่อน้ำร้อนนะคะ ซึ่งอ่าตอนนี้คืออยู่ในเมือง Kos แล้วก็ เป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งที่เราไม่ได้มาเดินเนาะจากคลิปวิดีโอเมื่อวานนะคะเราจะเดินไปเลียบเลาะชายหาดไปชมเมืองเก่าทางนู้นนะคะ แต่ว่า อ่าทะเล ที่เป็นทรายสีดำแล้วก็ที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนก็คือเราจะเลาะมาทางนี้นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอจากเมื่อวานคือเราไม่ได้เลาะมาทางนี้เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทางนี้นะคะ ซึ่งก็จากจากตรงนี้ไปก็จะประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงน้ำพุร้อนที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นถนนเลียบชายหาดนะคะ นี่ ถนนเลียบชายหาด อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะท่าเรือ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ต้นยูคาลิปตัสพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยต้นยูคาลิปตัสป่าป่าป๊าด ปลูกกี่ปีเนี่ย เชาต้นยูคาลิปตัสสองข้างทาง เป็นท่าเรือ อันนี้ก็จะเป็น ถนน อันนี้มีถนนเส้นเดียวนี่นะคะ ที่จะไปหาอ่า บ่อน้ำพุร้อนอีกที่หนึ่งนะคะ ถนนหนทางนะคะ ทะเลอยู่ฝั่งนี้ เราใกล้จะถึงแล้วอีกประมาณสักสามกิโลนะคะสามกิโล
ถึงแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วนี่นะคะ
เออถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
We are too far away from here.
อือฮึ
From here.
สวยไหมลูกสวยไหม
Yes.
เขาว่ายังไงสวยอ่ะ
สวยมาก
อืม ว้าว สวยมาก บอกว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ เบิ่งแล้วน่าจะเต็มนะคะ อันนี้คือถนนเส้นนี้น่าจะเป็นสุดสิ้นสุดของถนนนะคะ เราจะไปที่อื่นไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานที่จอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จอดรถที่ลานจอดรถเนาะกะมื้อนี้คือเก่านะคะ ต้องขออนุญาตตัดเสียงทิ้งเพราะว่าลมแรงมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเล่าให้ฟังถึงประวัติและความเป็นมาของน้ำพุร้อนแห่งนี้นะคะ ประวัติคร่าวๆที่แม่จ๋าฮู้มาก็คือว่าอ่าน้ำพุร้อนแห่งนี้นะคะ ถูกค้นพบเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ซึ่ง อ่าน้ำพุร้อนแห่งนี้เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะคะ ที่เขาผุดขึ้นออกมาจากโขดหินนะคะ แล้วก็ อ่าไหลลงมายังทะเลนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ถึงทะเลดีหรอก แล้วก็เขาเจ้าก็จะมีแบบเหมือนเป็น กั้นไว้นะคะ มีหินมีหยังมากั้นไว้นะคะ ซึ่งอ่าบ่อน้ำร้อนเนี่ยที่เป็นน้ำพุผุดขึ้นมาเนี่ยคือจะเป็นบ่อเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ คือเริ่มจากจุดตรงนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะทรายที่เป็นทรายสีดำแล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องของน้ำพุร้อนแล้วนะคะ อ่าสถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่มาของคำว่าอ่าหาดทรายที่เป็นสีดำนะคะ เขาจะบอกว่าทรายนะคะจะเป็นสีดำนะคะก็ตามที่เห็นเนาะเมื่อกี้สังเกตเห็นว่าทรายนะคะก็จะเป็นสีดำแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหินเป็นกรวดนะคะ ก็จะมีลักษณะสีดำนะคะ แต่มองลงไปยังน้ำข้างล่างก็คือคลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าลมแรงมากๆนะคะ แล้วก็น้ำพุร้อนนะคะเขาเจ้าบอกว่าใช้ในการรักษาโรคได้อย่างเช่นโรคไขข้ออักเสบนะคะโรคอักเสบของข้อหรือว่าเอ่ออะไรอื่นๆอีกมากมายใครเจ็บใครปวดหรืออย่างต่างๆนะคะ ก็คือสามารถมานั่งแช่น้ำร้อนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้หายเจ็บปวดจากอาการเจ็บป่วยหรืออะไรต่างๆได้นะคะอ่าจริงๆแล้วนะคะเขาเจ้าบอกว่าที่น้ำร้อนตรงนี้ก็คือจะอุดมไปด้วยแคลเซียมโพแทสเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อนะคะ มาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ก็คือว่าใช้ในการรักษาโรคนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเจ้าบอกว่าถ้าเราจะมาแช่น้ำร้อนตรงนี้นะคะ ก็คือให้รีบมานะคะ เพราะว่าจะมีผู้คนหลั่งไหลกันมานอนแช่นั่งแช่น้ำร้อนกันเยอะมากๆนะคะ และที่ตรงนี้นะคะ แช่ได้ฟรีไม่มีการเสียเงินนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะข้าเจ้าก็บ่แนะนำว่าให้เอาน้ำตรงนี้ไปดื่มนะคะ นั่นแหละเพื่อความสะอาดปลอดภัยอีหยังประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในมื้อนี้เฮาก็เลยต้องฟ้าวมาแต่ว่ารู้สึกว่าเราจะเดินกันไกลอยู่พอสมควรนะคะ กว่าจะมาถึงอ่าน้ำพุร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะคะ หนุนมองเห็นอยู่ไกลๆนู่นนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละสังเกตว่าคนก็มีคนไปคนมาอยู่เรื่อยๆนะคะสองข้างทางนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโขดหินนะคะ เบิ่งลักษณะทรายนะคะ จะเป็นทรายค่อนข้างหยาบ แล้วก็จะเป็นหินซะส่วนมากเนาะแต่ว่าก็จะมีลักษณะประมาณว่าสีดำประมาณนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสกันเบิ่งนะคะ ว่าบ่อน้ำร้อนแห่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ ร้อนสมคำล่ำลือไหมหรืออะไรยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าอ่าบริเวณแถวนี้นะคะชายหาดแถวนี้ไม่มีใครลงเล่นน้ำเลยนะคะอ่าอาจจะเป็นที่คลื่นแรงหรือเปล่า หรือไม่ก็แบบเหมือนเขาเจ้ามาเพื่อจุดประสงค์เดียวคือมาแช่น้ำร้อนตรงนั้นอย่างเดียวหรือเปล่าอย่างประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันนะคะอ่าชื่อเกาะแห่งนี้ชื่อหาดแห่งนี้นะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือเป็น Black Beach นะคะ ก็คือเป็นนี่แหละเป็นที่มาของชายหาดดำหาดที่มีอ่าทรายเป็นสีดำอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ Black Beach นะคะ ก็ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google นะคะ ทรายนะคะ ทรายก็เป็นสีดำสิ
Did you go to the one?
อือฮึ แม่จ๋าสังเกตเห็นว่าร้านที่เป็นเพิงหญ้าตรงนั้นคือเขาติดสติกเกอร์นะคะ เหมือนเป็นรูปสักอะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อน้ำร้อนแล้วนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ สังเกตว่าตรงกลางวงก็คือไม่ค่อยมีคนนั่งเดี๋ยวอ่าพอมีที่ว่างนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่น้ำร้อนกันค่ะ เบิ่งแม่จ๋าเห็นน้องแพะมายืนสังเกตเบิ่งคนเล่นน้ำร้อนนะคะ โอเค เดี๋ยวขอพักไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าขออนุญาตไปแช่ไปสัมผัสบ่อน้ำร้อนก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงร้อนแค่ไหนอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ
มูมูมูมา
โอเค เสร็จแล้วเรากลับบ้านกันนะคะ ไปหาอะไรกินอร่อยอร่อย โอเค baby แดดตอนนี้ร้อนไหมสุดยอด เป็นประสบการณ์ที่ มากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังถึงอ่าน้ำพุร้อนที่เราไปนั่งแช่กันมานะคะ ขอบอกว่าน้องอาเล็กบอนั่งใกล้เลยนะคะ แล้วป๊าป๊าก็ไม่ใกล้เลยนะคะ ซึ่งอ่าไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิดนะคะพี่น้องจ๋าลบภาพความคิดของเราออกไปได้เลย คือแม่จ๋าคิดว่าโอ้เบิ่งแบบในรีวิวคือแบบคนนั่งเต็มบ่อเลยมานั่งแช่น้ำอะไรประมาณนี้เนาะแล้วแม่จ๋าก็คิดว่าจะคงจะแบบอุ่นๆหรืออะไรประมาณนี้ เพราะว่าอ่าน้ำพุร้อนอ่ะเขาอยู่ในส่วนของทะเลเลยนะคะ แล้วก็มีเพียงแค่โขดหินบางส่วน แล้วก็จะมีน้ำทะเลน่ะไหลเข้าไหลออกอยู่ตรงบ่อน้ำร้อนน่ะคือ คือไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วทีเนี้ยแม่จ๋าก็คิดว่าไม่น่าจะร้อนอะไรมาก แม่จ๋าก็ฟ้าวย่างเข้าไปเนาะไอ้ที่ว่างๆนั่นแหละฟ้าวก้าวขาลงไปพี่น้องเอ้ยอยากบอกว่าน้ำร้อนที่แห่งนี้นะคะ อุณหภูมิที่แม่จ๋ารู้มาก็คือประมาณ สี่สิบห้า องศาในวันที่เราไปแช่กันมานะคะ แต่ว่าอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณนี้ขึ้นลงนิดหน่อยแต่ก็จะประมาณนี้นะคะ ถึงว่าเป็นอย่างที่อ่าในส่วนกลางๆหรือยังไม่มีใครไปแช่ได้นะคะเขาเจ้าจะนั่งอยู่ในส่วนนอกๆคือแบบไกลออกมาจักหน่อยก็น้ำก็จะแบบอุ่นๆ เพราะว่าจะโดนน้ำขึ้นของทะเลเข้ามาผสมกับน้ำร้อนก็คือจะได้อุ่นๆพอดีนะคะ ส่วนน้องอเล็กบอกว่าน้ำร้อนมากไม่ขอใกล้เลยนะคะ ไปเล่นน้ำทะเลเย็นๆสบายใจนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็แช่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าก็คือพยายามกั้นใจนะคะ นั่งแช่นอนแช่นะคะ แลนเข่าแลนอ่อนนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนมากนะคะ ถึงแล้วถึงแล้วไปกินน้ำเย็นๆ ไอศครีมเย็นๆเร็วๆ โอ้ โอ้ my gosh
มา
ฮะ
ที่รัก
นั่งพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ แต่ว่าจะไปหาของกินนะคะ มื้อเที่ยงที่ชายหาดกันเนาะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นร้านเดียวนะคะ ที่อยู่ตรงน้ำพุร้อนตรงนี้นะคะ แล้วก็ ด้านหลังร้านตรงนี้นะคะ ก็คือสิ้นสุดถนนของเส้นสายนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถอ้อมไปอีกด้านหนึ่งของเขาได้ เราต้องกลับไปทางเดิมนะคะ อันนี้นะคะ แวะเก็บภาพสวยๆระหว่างทางมาฝากเนาะ ระหว่างทางที่เราจะกลับเข้าเมืองคอสนะคะ เพื่อไปกินอาหารเที่ยงกันเนาะ แล้วก็ชายหาดนะคะ หาดสีดำที่เราไปกันมาเมื่อกี้น้ำพุร้อนเนาะ สิ่งหนึ่งที่สังเกตว่าไม่มีใครไปเล่นน้ำกันก็เพราะว่าคือโขดหินข้างล่างคือมีแต่โขดหินใหญ่ๆนะคะ แล้วก็คลื่นซัดมาแต่ละทีคือคลื่นแรงมาก อือหือ ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองคอสนะคะ ซึ่งทะเลนะคะ น้ำพุหรือว่าทรายดำเนาะ หาดทรายสีดำที่เป็นสีดำเนาะ ก็คือ อ่า เลียบถนนเส้นนี้ไปเลยนะคะ ถ้าเราอยู่จุดตรงนี้เนาะ เลาะไปเลยจนสุดถนนไปตามถนนเลย แล้วก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของถนนตรงนั้นแหละจะเป็นน้ำพุร้อนแล้วก็ชายหาดที่มีหาดเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในเมืองแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหา อาหารกินก่อนจะกลับเข้าโรงแรมตอนนี้บ่ายสองกว่าเกือบบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหากินอาหารก่อนกลับเข้าโรงแรมที่พักของเราค่ะ ที่นี่นะคะค่ะคือแบบบรรยากาศดีมากๆ แล้วหาดตรงนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ กับแบบว่าจะมีร่มมีอะไรอยู่นะคะ ก็คือแบบ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบแดดร้อนมากๆนะคะนี่ ร่มรื่นดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบแดดร้อนมากเนาะแล้วก็ แถวฝั่งตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่า วันนี้เราจะกินอาหารเที่ยงกับอะไรกันดีนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋ากะต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ต่อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ที่แม่จ๋าพาตะลอนทัวร์เที่ยวเกาะคอสนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ